วันนี้พามาเที่ยวไร่ทุเรียนของแม่ โอ้ทุเรียนนี้โตแล้วนะคะนี่ ต้นสูงเลย ต้นสูงกว่าแม่แล้วค่ะ
ที่หนึ่งไร่ปลูกหญ้าให้วัว
พื้นที่หนึ่งไร่นะคะ ปลูกทุเรียน ปลูกฝรั่งกิมจู อันนี้ก็เป็นหญ้า
หญ้าเนเปีย
มีหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปีย หญ้าหวาน ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวด้วย ปลูกหญ้าให้วัวด้วยนะคะ สลับกันฝรั่งทุเรียน หน่อไม้ ปลูกสลับกัน ทุเรียนเยอะมาก มีทุเรียนกี่ต้นนี่แม่
มีสี่สิบกว่าต้น
สี่สิบกว่าต้น
สี่สิบกว่าต้นปลูกได้ต้นนี้ได้ปีสี่เดือน
อ๋อ
บางบางต้นก็
ปีสี่เดือน
ปี บางต้นก็ปีเฉยๆบางต้นก็ยังไม่ถึงปีเพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆเพราะว่าลองลองปลูกดูมือใหม่
อืม มือใหม่ อันนี้ปีสี่เดือนใช่ไหมนี่
มือใหม่ ใช่มือใหม่หัดป้ลูกเนี่ย
โอ สูงสูงท่วมหัวแล้ว
แถวลองลองยืนยืนเป็นแถวสิยืนเป็นแถวสิ
สูงกว่าแม่แล้ว อ๋อ ปลูกเป็นแถวเลย
เลยเลย
อันนี้ปลูกคู่
ใช่ลองลองทำดูเพราะว่าเพิ่งเริ่มหัดปลูก
อ๋อ ปลูกเป็นแถวยาวไปแบบนี้เลย ทั้งหมดสี่สิบต้นในพื้นที่หนึ่งไร่ สี่สิบต้นนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่
ชุมพวงต่อไปนี้
ทุเรียนอายุหนึ่งปี
บางต้น
งามมาก
มา
งามมากค่ะต้นใหญ่แล้ว
มาดู ต้นนี้งามมาก
ดดูเทียบนะคะ ต้นต้นเท่ากับท่อประปาแล้วค่ะ เทียบต้นกับท่อประปา
เนี่ยต้นนี้
โอ้ ต้นใหญ่แล้วหนึ่งปีนะคะ ทุกคนหนึ่งปีทุเรียน
สวยมากสมบูรณ์มาก ดูยอด
โอ้ต้นนี้สวยมาก
ดูยอดดูยอด
ไปดูใกล้ๆสิ
ยอดดูยอดฮะดูยอด
ไหนโอ้โห
ปีสี่เดือน
อันนี้ปีสี่เดือนต้นนี้ โอ้ ปีสี่เดือนต้นสูง
แถวนี้สวยแถวนี้แถวนี้สวยดูโคนต้นดูโคนต้น
ปีสี่เดือน โคนต้นใหญ่แล้วค่ะ ลำต้นใหญ่จะใหญ่กว่าท่อประปาแล้วค่ะ หนึ่งปีสี่เดือน ประมาณกี่ปีได้กินคะแม่
ก็ถ้ามันไม่มีอะไรมาหลบกวนก็ประมาณสี่ปีคิดว่าจะให้เป็นหน่วยเลย ที่บังคับให้เป็น
ประมาณสี่ปี
<laughs> คิดว่าสี่ปีได้ถึงหน่วยเลยนะ
ประมาณสี่ปีนะคะได้ได้ออกลูก
ออกลูก
ให้กินแล้ว
มือใหม่
โห
มือใหม่ยังไม่เก่งเพิ่งเริ่มต้น
มือใหม่ ปลูกครั้งแรก
พระ งานปลูก
ปลูกครั้งแรก
หมอนทอง
โหงามมาก
นี่หมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง
อันนี้มันดูต้นนี่ ต้นต้นนี้นางเอกต้นนี้พระเอกเลย
งามงามงาม อ๋อ ปลูกเป็นแถวแม่ ปลูกเป็นแถวไปแบบนี้นะคะ
เป็นคู่เป็นคู่มาเลย
ปลูกคู่กันเลย
อันนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยปลูกของ
อ๋อปลูกคู่หมดเลย
ต้นเล็กปลูกปลูกต้นละเก้าสิบบาท
ซื้อมาต้นเท่าไหร่นะ
ต้นละร้อยเอาสิบต้นเขาลดให้เก้าร้อยตกต้นละเก้าสิบบาท
เก้าสิบ ต้นละเก้าสิบบาท
ต้นละเก้า
ตอนซื้อมาต้นแค่ไหน
ต้นแค่นี้
แค่เนี้ย โอ้โห หนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีผ่านไป
ปีผ่านมา ดูลำต้นดูลำต้นนี่ เท่าแขนแล้วนะ
ต้น โห ต้นนี้ใหญ่มาก
ดูลำต้นนี่
ต้นนี้ใหญ่มากเลย
สมบูรณ์มากเลยดูยอดดิ
โอ้โห
ไหนดูโคนต้นดูโคนต้นไกลๆลาก
ลำต้น ลำต้นใหญ่กว่าท่อประปาเยอะแล้วค่ะ ใหญ่กว่าไปเลยอ่ะ คนละไซส์เลย
เท่าแขนเลยเท่าแขนเท่าข้อมือเลย
สูงกว่าแม่ด้วย
เนี่ยนี่ดูยอดยอดสวยมากดูยอด
สูงกว่าแม่เลยนะนี่ฮะ โห
เห็นไหม
ยอดสวยมาก
เนี่ย แม่ยืมมือนะ
โอ้โหสูงกว่าแม่เยอะอ่ะ
แม่แม่ยืมมือเนี่ย
ทุกคนดูนะคะ สูงกว่าแม่เยอะมาก หนึ่งปีสี่เดือนใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
หนึ่งปีสี่เดือน
สิบต้นเขาเขาคิดเก้าร้อยถ้าพันหนึ่งก็ต่อไปร้อยหนึ่ง
ต้นละ ต้นละร้อยอะนะคะ ซื้อเยอะเขาก็ลดให้
สิบต้นเขาคิดเก้าร้อยต้นเล็กๆ
ต้นละร้อย โอ้โห ต้องซื้อต้นเล็กๆเนาะ
ต่อไปชุมพวง
ถึงจะปลูก ถึงจะปลูกงาม อือหือ
ต่อไปชุมพวงกับจิเหลิมมีทุเรียน
ชุมพวงจะมีทุเรียนกินแล้วนะคะนี่ งามแล้วค่ะ งามแล้ว
ประมาณสามสี่ปีเนี่ยได้ปีนึงแล้วดูยอดดูยอดเขา ดูยอดเขาเปล่งเขา
โห ยอดสวย
ทอดยอดดีมากเลย
โอ้โห ไปดูยอดใกล้ๆนะคะ อือหือ
ทอดยอดดีมากเลย
ถอดยอดออก โห
ใบกำลังเป็นมีดดาบ
นี่เขาเรียกอะไรมีดดาบใช่ไหมนี่ยอดยอดแบบนี้
เนี่ยเขาเรียกมีดดาบเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีดดาบนี่ มีดดาบ
แบบนี้คืองามแล้ว
เนี่ยมีดดาบนี่
แบบนี้คือรอดและได้กินแน่นอน
อ่า
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่ <laughs>
ได้กินแน่นอน
ชุมพวงเราก็ปลูกได้เด้อ
อันนี้ทุเรียนที่ชุมพวงนะคะ ชุมพวงจะมีทุเรียนกินแล้ว
จะปลูกกินเองแล้วอืม
ปลูกเองได้แล้วค่ะ ปลูกกินเองได้แล้ว สี่สิบต้นเนาะสวนแม่ สวนทุเรียนของแม่สะอาดมาก ดูหญ้าไม่ค่อยมีหญ้าเลย ขยันมาก
ฝรั่งทะเลงามเลย
อันนี้ฝรั่งอะไรนะ กิมจูใช่ไหม
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจู อายุ
อายุหนึ่งปี
อายุหนึ่งปีเหมือนกัน
หนึ่งปีเหมือนกัน
เก็บไปกี่รอบแล้วนี่แม่
เก็บไปสองสามรอบแล้ว
เก็บสองสามรอบ โอ้กำลังออกดอก
สามรอบแล้ว
ฝรั่งกิมจูฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ ฝรั่งนี้ก็ได้กินแล้วเนาะ
เป็นสมุนไพรด้วย
มีทุกอย่างเลย ตรงนี้เป็นสมุนไพร มีกระชาย นั่นต้นละมุดใช่ไหม
ขมิ้น ใช่ละมุด
ต้นละมุด
อันนั้นมังคุดมังคุดก็เริ่มก็เริ่มลง
โอ้มีทุกอย่าง สวนแม่มีทุกอย่างนะคะ
มี มีกระชาย
นี่กระชายเนาะ
มีกระชาย
สมุนไพรต้านโควิด
มีอันอันอันนั้นมังคุด
สมุนไพรต้านโควิดนะแม่เนาะ
อืม
มันแพง
อันนี้ขมิ้นขมิ้นขมิ้นชันขมิ้นเหลืองอ่ะ
กระชายแพงปลูกเองซะเลย
อ่าปลูกเองเลยนี่ก็ทุเรียนอีกทุเรียนต้นคู่
ทุเรียนคู่พี่น้อง
ยกโคก ยกโคก
อ๋อ ต้องยกโคกแบบนี้เนาะ
อืมอันนี้ยังไม่ถึงปีเลยปลูกที่หลังเนี่ย
นี่ยังไม่ถึงปี
ประมาณแปดเดือนนี่ประมาณแปดเดือน
คู่นี้แปดเดือนนะคะ แม่เพิ่งซื้อมาปลูกตอนหลัง แปดเดือน แต่ก็งามแล้วเนาะ
ยกโคกด้วย
อืม ต้องยกโคกขึ้นสูงๆแบบนี้
แล้วมีไผ่หวานด้วย
เพื่อไม่ให้น้ำมันขังนะคะ
มันมีละมุดมีไผ่หวาน
อืม โอ้ยงามทุเรียน
มีดอกฝรั่ง
ทุเรียนงาม อันนี้แค่แปดเดือน สลับกับฝรั่งเลยเนาะ
แล้วก็มีไผ่หวาน
แม่ปลูกทุเรียนสลับกับฝรั่งให้มันอาศัยร่มกันใช่ไหมแม่
ให้มันอาศัยลมกว่าทุเรียนจะใหญ่ก็กินฝรั่งคอยไม่ต้องไปซื้อค่ะ
อาศัยร่ม นะ
อืมอยาก
กินฝรั่งรอ
อยากกินฝรั่งยามไหนก็กินเก็บกินก็ได้เลยไม่ต้องไปซื้อและอยากห่อหมกกับซับหน่อไม้หวานก็มีนะหน่อไม้หวาน
ไหนอ๋อไผ่หวาน มีไผ่หวานด้วย
ไผ่หวาน
ใช้ลำต้นด้วยกินหน่อได้ด้วย
แค่ลำต้นแค่ลำต้นไปไปเอทำใหม่คำยันผงดาวเรียงพวกทำโดมโดมปลูกผักนี่ก็สุดท้าย
โอ้โห ต้นนี้สูงมากเลยนี่
โอ้ สวย
ทำไมสูงกว่าเขาเลยล่ะ
ที่มันมีสามต้นนี้ต้นนี้มันเหมือนจะตายก็เลยเอาสองต้นนี้มาปลูกไปแทนเลยต้นนี้เลยไม่ยอมตายเลยเกิด
อ๋อ มันเลยมีสามต้น
มันเลยมีสามต้นต้นนี้ปลูกก่อนนะมันเหมือนจะตายแล้วก็เลยเอาต้นนี้มาเออลองมาปลูกไว้เผื่อต้นนี้มันตายมันนี่มันเลยไม่ไม่ไม่ตายแล้วมันขึ้นมันขึ้นด้วยกันมันมีเพื่อนขึ้นน่ะมันมีเพื่อนมันก็เลยอยู่
อ๋อ มันก็เลยอยู่หมดสามต้นเลย
มีแต่หมอนทอง
มันเลยไม่ตายเลย
หมอนทองนี่ก็หมอนทอง
หมอนทองหมดเลยใช่ไหมแม่
มีมูซังคิงสี่ต้นมูซังคิงอันนี้หมอนทองมูซังคิงก็มีสี่ต้น
โอ้ ปีเดียวสูงสูงมาก
ปีเดียวน่ะ
สูงท่วมหัวเลย
ยกโคกแต่ยังไม่
ปกติมันปลูกยากนะนี่เนาะทุเรียนเนี่ย
ที่ชุมพวงก็มีทุเรียนกินแล้วต่อไปนี่
ต่อไปนี้ชุมพวงจะมีทุเรียนกินแล้วนะคะ ปลูกเองได้แล้ว
ใหม่เริ่มปลูกใหม่
สลับกับฝรั่งเลย โอ้ยงามทุกต้น งามมาก งามทุกต้น ใบเขียวเลย ดูใบเขียว
ไม่เคี้ยวแข็งแรง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่แล้วก็ใส่ชีวมัก ไม่ไม่ไม่เน้นไม่เน้นเคมีนะใส่แต่อินทรีย์เอาขี้วัวมักมักเอาเยี่ยมมามักขี้วัวไปประมาณหกเดือนแล้วก็มาใส่
อืม ไม่ใช้สารเคมีเลย
ไม่ใช่เลย
ใช้อินทรีย์กับน้ำหมัก
อ่าแล้วก็ปลูกหญ้าหวาน ให้วัวแล้วแมลงมันมากินหญ้าหวานมันก็เลยไม่กินไม่กินทุเรียน
อ๋อ
ดึงดึงแมลงหนีมาเนี่ยมันไปกิน
ปลูกหญ้าหวานใส่เข้าไปด้วย
อ่า
แมลงมันก็เลยไปกินใบหญ้านะคะ ไม่กินทุเรียนแม่เลยไม่กัดใบทุเรียนเลย
มันไม่กินทุเรียน เลยไม่เลยไม่ต้องฉีดยาเลย
ผักตบชวาเอามาจากไหนล่ะแม่
มาจากบ่อปลาของเรานั่นแหละ ผักตบชวามาพอมันเปื่อยเขาบอกว่ามันจะมีไนโตรเจน มันจะทุเรียนมันจะได้กินไนโตรเจนจากผักตบชวาที่มันผุไปแล้วผุเปียไปแล้วมันจะเป็นไนโตรเจนมันจะเย็นรากทุเรียนจะแข็งแรงทุเรียนจะโตเร็ว
อืม
เขาบอกนะกระทำตามเขานั่นแหละแต่รู้สึกว่ามันก็จะได้ผลนะ
อืม แม่ดูมาจากไหนคะนี่
ดูจาก YouTube
โอ้ <laughs> ดูจากยูทูบไหน
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไส้เดือนมันคือมันมาอยู่เยอะเลย
โอ
เนี่ยมัน้เย็นมันเย็นเย็นมันก็มาอยู่เนี่ยเนี่ยมันมาอยู่เนี่ย
ธรรมชาติ อืม มีกิ้งกือไส้เดือนเป็นอินทรีย์เนาะ
นี่ เนี่ยมันเยอะเลย อ่าอ่ามันเป็น
มันเป็นอินทรีย์
อย่างนั้น นั่นแหละ
พวกแมลง พวกไส้เดือน กิ้งกือมันก็
เอาขี้วัวเอามามาลงแล้วก็เอาผักตบชวามาลง
อยู่ได้ ไม่ตาย
มันมันจะเย็นมันจะได้ไนโตรเจน
อืม ชุมพวงจะมีทุเรียนกินแล้วนะคะ ปลูกได้แล้ว